สวัสดีจ้า อีสานใต้ทำกินมาอีกแล้ว มาอีกแล้ว มาอัปเดตบักนาวนำพร้อม สวนผักฝนกำลังตกค่ะ อยากมาอัปเดตให้เบิ่งชุ่มฉ่ำคัก ชุ่มฉ่ำมากเลย รถก็แล่นเนาะอยู่ข้างทาง ต้นมะละกอ ต้นกะเพรา ตะไคร้ สวนผัก กระเพรา กระเพรากะเพรากะเพราเว้ยมีแต่กะเพรา งามงามอันนี้ก็ถืออันนี้ไปนำนะ ต้นมะละกอจะเอาไปปลูกตรงนู้น ฝนกำลังตก นี่ ต้นอันแตงกวา มะละกองามมาก แตงกวา ทุกคนคะมันก็สิสั่นๆมันก็สิมึนๆแหน่เนาะ เดินด้วยก็กลัวลื่นด้วย อันนี้ถั่วฝักยาว เฮ็ดห่าน เฮ็ดห่านถั่วฝักยาว นี่ก็แตงกวา แตงกวา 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 ไป เดี๋ยวพาไปดูทางโน้นดีกว่า ฝนกำลังตก บักบวบของเรามันก็ขึ้นนี่ล่ะเด้นี่ทุกคนค่ะ บักบวบ บักบวบ โอ้ย ฝนตก งามคัก งามอีหลีเด้อ งามจริงๆ อันนี้ถั่วพูเห็นบ่นี่ ถั่วพู ถั่วพูกำลังขึ้น กำลังขึ้น เดินไปด้วยก็กลัวลื่น ฝนมันตกเนาะ ดินมันมื่น ดินมันกำลังลื่นค่ะ พู้นน่ะ โอ้ย ฝนตกแรง ฝนตกคักอีหลี <laughs> ต้นข้าวโพดล่ม ต้นข้าวโพดล้มเลยนะคะ นี่ก็แตงกวาแตงไทย กำลังออกดอก <laughs> ต้นข้าวโพดล้ม <laughs> ต้นข้าวโพดข่อยมันล้ม กล้องก็สิสั่นๆแน่เนาะ พู้นนะมันล้ม งามเกินจนล้มเลยเนาะ ไม่พามาหยัง พาเอาต้นมะฮุ่งมาเสียบ นั่นก็กำลังปลูกต้นกะเพรา กะเพราก็บ่ทันได้เกิดดีแล้วเนาะ ต้นกะเพราค่ะ วันนี้จะพามาเสียบต้นมะละกอก่อน พรวนดินไว้แล้ว แล้วก็ปักลงไปเลย ดินมันกำลังนุ่มๆ พรวนดินเรียบร้อยแล้วนะเนี่ย มีต้นกะเพราอยู่หนึ่งต้น นั่นก็ต้นมะละกอ ที่เป็นไอ อันนี้ก็ต้นมะละกอ ถือต้นกะเพรามาต้นหนึ่งนี่จะเอามาเสียบด้วยค่ะ อึ๊บ ไม่มีอะไรนะจะเอามาเสียบตรงนี้ เสียบตรงไหนดี เสียบตรงนี้แล้วกัน อืม นี่ เสียบลงไปเลย นี่ก็ต้นมะละกอ ต้นกะเพรา ตรงนี้ก็จะเอาผักมาแปะอีก ตรงนี้ยังไม่ได้ขุดดินเลย โอ้ย ฝนก็รินเนาะ <laughs> พามาอัปเดตผัก <laughs> ฝนตกใส่ผัก ข้าวโพดล้มกันระเนระนาดเลย วันนี้อีสานใต้ไปแล้วค่ะ สวัสดีละค่ะ